เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมปดิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต1พรรคก้าวไกลนะครับ ขออภิปรายสนับสนุนการสงวนความเห็นของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับท่านสสวรภพวิริยะโรจน์นะครับท่านประธานครับก่อนอื่นที่ผมจะพูดในรายละเอียดของมาตรา5เนี่ยผมคิดว่าต้อง ขอบพระคุณทางกรรมาธิการนะครับที่ได้พัฒนากฎหมายฉบับนี้นะครับเป็นประชาธิปไตยทางตรงเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและคิดว่าจะแก้ปัญหาโดยเฉพาะของชาวพี่น้อง ในเขตของผมที่จังหวัดพิษณุโลกได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นปัญหาที่ ชาวพิษณุโลกในเขตหนึ่งเจอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถมดินนะครับเรื่องของรถขนดินที่สร้างความเสียหายการขยายเมืองที่ไม่มีการวางแผนที่ชัดเจนปัญหาของน้ำประปาปัญหาของขยะปัญหาของการเลี้ยงนกนางแอ่นในตัวเมือง แน่นอนว่ามีพรบที่เกี่ยวข้องในการควบคุมแต่ว่าจะเป็นการดีมากเมื่อชุมชนเองนะครับประชาชนในตำบลนั้นๆเนี่ยได้รวมตัวกันและเสนอกฎหมายที่บังคับลงไปในรายละเอียดได้มากขึ้นการที่เปิดช่องให้มีการเข้าชื่อออนไลน์ได้นะครับเราคิดว่าเราพิสูจน์เรื่องนี้แล้วในพรบเข้าชื่อเสนอกฎหมายที่เราสามารถให้มีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมจนถึงมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภาแห่งนี้ได้รวมไปถึงพรบประชามตินะครับอันนี้อยากจะกล่าวขอบพระคุณด้วยใจจริงนะครับ แต่ท่านประธานครับสิ่งที่ท่านวรภพได้แปรยติไว้มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่า ถ้าเราเอาความเป็นจริงมาพูดกันเนี่ยสภาท้องถิ่นเองเนี่ยนะครับเท่าที่เราไปดูจากประสบการณ์ของผมนะครับแทบจะไม่มีการผ่าน ข้อบัญญัติท้องถิ่นเลยนะครับนอกไปจากการผ่านงบประมาณประจำปี เพราะอะไรครับเพราะหลายครั้งสภาท้องถิ่นหรือสมาชิกท้องถิ่นเองเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ในการผ่านข้อกฎหมายแต่เป็นหน้าที่ในการดูแลทุกสุขนะครับไปเยี่ยมเยียนหรือบางครั้งก็เติบโตมาจากหัวคะแนนท้องถิ่นผมไม่ได้กล่าวโทษนะครับอันนี้ผมพูดถึงบริบทที่เกิดขึ้น แต่มีประชาชนจำนวนมาก ที่เขาอยากมีส่วนร่วมทางการเมืองแต่ไม่อยากเป็นนักการเมือง เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมทางการเมืองของเขาก็คือเขาอยากจะเสนอกฎหมายเทศบัญญัติด้วยตัวของเขาเองแต่ท่านประธานครับถ้าเรามาเจอด่านแรก 3,000 คนนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ 3,000 คนนี่กว่าจะรวบรวมกันแหม ผมว่าใช้เวลานานมากและส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่จะทำให้ฝ่ายบริหารจะต้องปรับตัวหรือมีการแก้ไขให้มาตรการมันดีขึ้น แต่ถ้ามาเจอฝ่ายบริหารที่ไม่ฟังเสียงประชาชนนะครับ ปัดตกได้ง่ายๆเลยถ้ารายชื่อของเขาที่เตรียมมา 3,000 คนเนี่ยมาถึงนายกที่ไร้วิสัยทัศน์ ปล่อยปละละเลยต่อพี่น้องประชาชนนะครับและอาศัยอำนาจของฝ่ายบริหารในการไม่รับรอง กฎหมายที่ดีๆแบบนี้ก็จะไม่ได้เข้ามาสู่สภาท้องถิ่นและมีการถกเถียงกัน ท่านประธานครับผมคิดว่าเรื่องนี้ทางพรรคก้าวไกลเองก็มีประสบการณ์ในสภา ผู้แทนราษฎรนะครับกฎหมายที่ดูจะไม่เกี่ยวกับร่างการเงินไม่ว่าจะเป็นกฎหมายคุ้มครองแรงงานกฎหมายปลดปล่อยและเคลื่อนย้ายมลพิษนะครับหรือที่เรียกว่า PRTR หรือกฎหมายการเกณฑ์ทหารท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาปัดตกทันทีนะครับไม่ว่าจะเสนอมาซ้ำแล้วซ้ำอีกยืนยันในหลักการกลับไปแก้ไขรายละเอียดก็ยังปัดตกอีก แบบนี้แสดงให้เห็นว่ากฎหมายที่ภาคประชาชนเสนอถ้าฝ่ายบริหาร ไม่เห็นชอบก็ทำให้กฎหมายดีๆเหล่านี้ไม่สามารถเข้ามาถกเถียงในสภาได้เพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราสามารถสภาแห่งนี้นะครับผมถึงแม้จะเป็นเสียงข้างน้อยก็ตามแต่ทางกรรมาธิการได้พิจารณาและทาง เพื่อนสมาชิกได้มีโอกาสทบทวนอีกทีหนึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของท่านเป็นอย่างมาก เพราะว่านะครับ ถ้าประชาชนได้ริเริ่มเรื่องนี้เข้ามาผมคิดว่าจากที่เป็น passive citizen นะครับใช้สิทธิ์เลือกตั้งเสร็จก็รอว่า ภาษีของเขาจะถูกเอาไปใช้อย่างไรเขาจะกลายเป็น active citizen ก็คือว่าต่อไปนี้การมีส่วนร่วมทางการเมืองของเขาในรัฐบาลท้องถิ่นชุดใหม่ ก็คือประชาชนจะสามารถเข้าชื่อเสนอกฎหมายและมีตัวแทนเข้ามานั่งในกรรมาธิการ ในการออกข้อบังคับด้วย เพราะฉะนั้นท่านประธานครับเรื่องแบบนี้ถ้าเราสามารถพลิกนิดหน่อยนะครับให้กระบวนการในการเข้าสภามาก่อนแล้วให้ฝ่ายบริหารยังมีอำนาจอยู่นะครับแต่เป็นอำนาจในการวีโต้ก็คือสามารถที่จะไม่รับรองในขั้นต่อมาได้ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็ยังรู้สึก เต็มที่ว่าเขามีอำนาจในท้องถิ่นของเขาเพราะอย่างน้อยกฎหมายที่พวกเขาตั้งใจศึกษาปัญหาที่พวกเขาประสบด้วยตัวเองอยู่ที่หน้าบ้านของเขาอยู่ที่ชุมชนของเขาได้รับการถกเถียงในสภาท้องถิ่นก่อนที่จะไปพิสูจน์ที่ว่าฝ่ายบริหารพร้อมที่จะรับข้อเสนอนี้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เหตุผลดังกล่าวเหล่านี้นะครับผมอยากจะให้ทางสภาได้พิจารณาสนับสนุน การสงวนความเห็นของท่านวรภพด้วยครับขอบคุณมากครับ